สวัสดีนะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็เอาชีวิตรอดในโลกของ mod หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสี่ ในตอนที่ สาม กันต่อเนาะ ซึ่งวันนี้เราก็จะออกไปพเนจรจับสัตว์ในอเล็กม็อบมาเลี้ยงกันอีกแล้วเนาะ จากคราวที่แล้วเนี่ยเราก็เลี้ยงลูกจระเข้เคแมนหรือว่าจระเข้ไคแมนนะคะจนมันเติบโตเต็มวัยเนาะ
ดูดิตาแป๋วแหววเลย
ตอนนี้เราเป็นเจ้าของแล้วนะคะ พอมันฟักออกมาจากไข่เนี่ย มันก็จะคิดว่าเราเป็นเจ้าของเลยเนาะ ตอนนี้มันโตแล้วแหละ เราจะลองให้มันช่วยสู้นะคะ ซึ่งมันเนี่ยกัดแรงนะคะ แล้วก็โจมตีไวค่ะ แต่ว่าต้องใช้อาศัยการลุมนะคะ
มาเลยมาน้องวัวมา มาลองเทสหน่อย
แต่ว่าจะทดลองแค่ตัวเดียวกันนะ นี่ไง น้องฟาดหางจระเข้ฟาดหาง
มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยนะ
กัดไม่ปล่อยเลยนะ
อ๋อหอไงเงือก
เขาบอกว่าพวกจระเข้เวลามันงับแล้วเนี่ย มันก็จะม้วนตัวนะ ถ้าเกิดสมมุติเราโดนจระเข้กัดเราต้องรีบม้วนตัวตามมันนะ แขนของเราหรือว่าขาของเราเนี่ยจะได้ไม่หักเนาะ
โอ้โห ดูสิ น่ารักและจุ๊บจุ๊บจังเลยจุ๊บจุ๊บสักหน่อยไหมอ้ำ
เป็นไงล่ะ ห้ามตีเขาเลยนะ ถ้าตีเขามันกัดเลยนะพี่คิน
<laughs> น่าดิ
โอเคจ้า มานี่แล้ว เจ้าจระเข้ไคแมน หรือว่าเคแมนดีล่ะ
จะโดนเจ้าเคแมนจุ๊บจุ๊บเอานะ
<laughs> ได้ทั้งสองชื่อนั่นแหละ เอาล่ะ พักอยู่ตรงนี้นะ ดีมากดีมาก อยู่ในกรงก็ดีแล้วไอ้ดูร้ายเกินไปนะที่จะออกมาเดินเพ่นพ่านนะนะโอเคเดี๋ยวเรามา craft ของกันก่อนจะออกเดินทางกันเนาะ ก็สำหรับกล้วย banana boomerang ของเรานะคะ จะต้องใช้บล็อกเหล็กค่ะ กับ stone brick นะคะ อย่างละสามบล็อกเนาะ แล้วก็กล้วยบูมเมอแรงสองชิ้นค่ะ แล้วก็ล็อกไม้นะคะ เราจะ craft ออกมาเป็น anvil กล้วยบูมเมอแรงค่ะ ซึ่งเราต้องใช้อันเนี้ยอัปเกรดมันเนาะ เดี๋ยวเขาจะวางให้ดูนะ มีตะไคร่เกาะด้วยอ่ะ
อ๋อหอ อ้อมไปซื้อของมือสองมือสิบมาหรือไงกันเนี่ย โอ้โหตะไคร่ขึ้นแล้วเนี่ย
<laughs> มันเป็นลาย texture ของเขา เหมือนกับว่าคล้ายๆกับมีแบบต้นมอสหรือว่าตะไคร่จับอะเนาะ
เก๋าแต่ยังไม่ใช้เลย
แล้วก็ต่อไปค่ะ เราจะใส่ oak plank หรือว่าไม้ plank ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วย stick ค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็ตามด้วยกล้วย banana ค่ะ เราจะได้แผ่นอัปเกรดมานะคะ โอเค แล้วก็จะทำสักประมาณหกแผ่นนะเนาะ มันต้องใช้ด้วยกันหกแผ่นนะคะ เราต้องค่อยๆอัปเกรดมันไปนะ ยังไม่มี netherite ก็อัปเกรดเป็น diamond กันละกัน ใส่แผ่นอัปเกรดลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยดาบเหล็กนะคะ ลงไปแบบนี้เนาะ แล้วก็ตามด้วยกระดูกค่ะ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็แท่งเหล็กค่ะ วางไปทั้งสี่มุมเลยนะคะ เราจะได้แผ่นอัปเกรดที่เป็น damage มาค่ะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราต้องทำสักสองแผ่นเนาะโอเคแล้วก็เราจะต้องใช้แผ่นดาบเหล็กเอาใส่เข้าไปแบบนี้นะคะสองแผ่นเนาะแล้วก็ตามด้วยดาบ diamond นะคะ อีกสองเล่มนะคะ แล้วก็ diamond เม็ดค่ะหนึ่งเม็ดแล้วก็ตามด้วย lapis อีกสี่เม็ดสี่มุมแบบนี้นะคะ เราจะได้แผ่นอัปเกรด damage ที่เป็นดาบเพชรมานะคะแล้วก็เอามาเก็บไว้ก่อนแต่ว่าเราใช้แค่แผ่นเดียวเนาะต่อไปใช้ gunpowder นะคะ ใส่เข้าไปหกค่ะกับกระดาษนะคะ เพื่อที่จะทำ firework เนาะแล้วก็เอา firework ที่เรา craft ได้เนี่ย เอาเข้าไปใส่ในกล่อง craft ทั้งสี่มุมค่ะ แล้วก็ตามด้วยขนไก่นะคะ ทั้งสี่มุมเหมือนกันแบบนี้เนาะแล้วตามด้วยเจ้าแผ่นอัปเกรดค่ะ เราจะได้แผ่นอัปเกรดที่เขวี้ยงบูมเมอแรงได้เร็วแล้วก็แรงขึ้นนะคะ มันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็ความเร็วขึ้นค่ะ ต่อไปก็ใช้แผ่นลูกศรนะคะ กับแท่งเหล็กกับบล็อกแท่งเหล็กเนี่ยใส่เข้าไปกับหนังสัตว์นะคะ เราจะได้ throw อัปเกรดที่แบบขั้นสูงขึ้นมาเนาะซึ่งเราก็ต้องทำทั้งสองแผ่นนะคะ หลังจากนั้นก็เอาเข้าไป craft อีกทีนึงทั้งสองแผ่นค่ะ แล้วก็ตามด้วย netherrack นะคะ อีกสี่บล็อกเนาะแล้วก็ diamond ค่ะอีกสองเม็ดนะคะ แล้วก็บล็อกทองค่ะหนึ่งบล็อกนะคะ เราจะได้แผ่นอัปเกรดที่บวกสามอะค่ะ ซึ่งมันก็จะเพิ่ม damage เปอร์เซ็นต์แรงขึ้นนะคะ แล้วก็มาใส่ใน anvil แบบนี้ค่ะ ใส่กล้วยบูมเมอแรงลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ throw บวกสามลงไปเนาะ เราจะได้บูมเมอแรงที่แบบว่าบวก throw เข้าไปอีกค่ะ แล้วก็ใส่แผ่นดาบเพชรลงไปค่ะ มันก็จะทั้งบวก damage แล้วก็บวกการเขวี้ยงบูมเมอแรงของเราออกไปนะคะ แต่ว่าอันนี้เราสามารถอัปเกรดเป็น netherite ได้ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี netherite ค่ะ แล้วก็อัปเกรดเป็น diamond ละกัน เราจะลองเขวี้ยงดูนะงอเฮ้ย มันหมุนรอบตัว
โอ้โหเกือบโดนหัวพี่เคนโอ้ยหลบก็ไม่ทัน
เขาบอกว่าแรงขึ้นนะหลายเปอร์เซ็นต์มากกันแหละ
โดนเข้าไปนี่ headshot เลยนะเนี่ย
สำหรับแบบไป Nether โดยเฉพาะเลยนะ ช่วยได้เยอะแหละ แต่ว่ามันอาจจะหมุนช้ากลับมานิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราก็มาทำชุดเกราะเพชรละกัน เพราะว่าเดี๋ยวออกเดินทางไกลเนาะ แล้วก็จะไป Nether นะคะ ไปเก็บของบางอย่างเพื่อที่จะมา craft ไปคราวหน้าเนาะ ใส่ stick กับเพชรลงไปค่ะ ล้อมรอบแบบนี้เนาะ เราก็จะได้โล่เพชรมานะคะ เป็นโล่เพชรอันใหม่ของเราเนาะ ต่อไปก็ทำดาบเพชรต่อนะคะอืมดาบเพชรแล้วก็ pickaxe เพชรละกันเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็ทำละกัน เพราะว่า diamond มันเหลือเยอะนะคะ เพราะว่าเรามี mod ของ creeper แร่เข้ามานะ มันก็ช่วยให้เราหาเพชรได้เยอะเลยค่ะ ต่อไปก็ทำเป็นชุดเกราะเพชรละกันเอาทำให้มันเต็มชุดไปเลย ได้แล้วชุดเกราะเพชร
เหลือให้พี่เคนปะเนี่ย
เยอะแยะ เอาไว้ครับของอย่างอื่นคราวหน้าก็ยังพออยู่อยู่นะ
โอ้โหถ้าเหลือเยอะขนาดนี้สร้างบ้านก็ยังได้
โอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกพี่เคน
อันนั้นเกินไปนะ
เดี๋ยวก็หมดละ ไม่นานนะเดี๋ยวก็หมดละพี่เคน เดี๋ยวเขาก็ใช้หมดละ
ได้แค่ประตูบ้านนะ
ประตูบ้านยังไม่ได้เลย เอาเก็บไว้ครับของดีกว่า เดี๋ยวเราก็เตรียมถังน้ำไปสี่ถังนะคะ แล้วก็ขวดแก้วเนาะ แล้วก็เชือกสักสองเส้นแล้วกันนะคะ เราจะต้องออกเดินทางไกลอีกแล้ว ก็แบบว่าไม่ได้หลงทางนะ เราก็จะไปแค่ biome ทะเลทรายค่ะ เพราะว่าที่ biome ทะเลทรายเนี่ยจะมีเจ้าสัตว์ตัวหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในน้ำค่ะ มันชื่อว่าไทรออฟค่ะ เจ้าไทรออฟเนี่ยก็คือกุ้งไดโนเสาร์นะคะ หรือว่ากุ้งโบราณน้ำจืดเนาะ แต่ส่วนใหญ่คนจะรู้จักกันในนามของกุ้งไดโนเสาร์นะคะ หรือว่ากุ้งโบราณน้ำจืดนะคะ ซึ่งเจ้าพวกเนี้ยจะค้นพบได้ตาม biome ทะเลทรายเท่านั้นนะ ถ้าเรามาตามแอ่งน้ำใน biome ทะเลทรายแล้วก็เราจะต้องได้เจอมันแน่ๆ จะให้ดูหน้าตาของมันนะคะ มันจะเป็น mod ที่อยู่ใน Alex Mob เนาะ
นั่นไงเห็นแล้ว
แต่เขาบอกว่าหน้าตาของมันเนี่ยจะคล้ายแมงดาทะเลจิ๋วมากกว่านะคะ จริงๆแล้วมันเป็นสัตว์ในจำพวกกุ้งนะคะ แล้วมันก็มีความทนทานค่ะ คือทนหนาวทนร้อนนะคะ ทนความร้อนได้ถึง เก้า สิบแปด องศาเลยนะ เพียงแต่ว่าน้องมีวงจรชีวิตที่สั้นนะคะ แต่ว่าน้องเนี่ยชอบกินแครอทเนาะ จริงๆน้องกินได้ทั้งพืชแล้วก็สัตว์นะคะ พวกสาหร่ายทะเลแล้วก็หนอนแดงน้องก็กินเนาะ แต่ว่าในตัวเกมของ Alex Mob ค่ะ เขาจะให้น้องกินแครอทแทนนะคะ พอเราโยนแครอทไว้บนน้ำแล้วน้องก็จะวิ่งเข้ามาตอดกินนะคะ น้องก็จะวางไข่ค่ะ ก็จะวางไข่บนผิวน้ำนะคะ เราสามารถใช้มือเนี่ยทุบไข่แล้วก็เก็บกลับไปได้ค่ะ เอาไปคราฟยาสมุนไพรได้นะคะ เป็นยากันยุงเนาะ
ดูสิน้องน่ารักอุ้ยน้องไข่ด้วย
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้องกินแครอทตลอดนะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้น้องกินแครอทไปเรื่อยๆนะคะ น้องจะได้วางไข่บนผิวน้ำให้เราเก็บได้เยอะๆเนาะ เดี๋ยวเราจะลองเก็บดูนะคะ เอามือตีได้เลยนะ เอามือตีแล้วก็เก็บไข่ได้เลยค่ะ เนี่ยเราก็จะได้ไข่ของมันมาเนาะ
อุ้ยอยากได้กลับไปเลี้ยงที่บ้านน่ะ
จะเป็นไข่ของเจ้าไทรออฟค่ะ แต่ว่าถ้าต้องการจะเก็บน้องไปเลี้ยงแล้วก็ เราจะต้องมีกระแป๋งเหล็กมานะคะ หรือว่าถังเหล็กเนาะ เราก็สามารถตักน้องกลับบ้านได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเก็บไข่ของน้องให้หมดก่อนนะ เสียดายนะคะ เอาไปคราฟยาสมุนไพรได้อะนะ อย่างที่บอกไว้ตอนแรกกันเนาะ ตอนนี้เราเก็บได้สัก ห้าถึงหก ใบก็พอแหละ
อ้อมกินลงเหรอน้องอาจจะน่ารักอ่ะ
กินไข่มันไง เอาไข่มันไปคราฟของ
เฮ้ยแต่มันเกิดออกมาตาตาตะมุตะมิมากเลยนะ
เดี๋ยวเราจะเก็บกลับไปเลี้ยงเนาะ ปึ๊บนี่ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเลี้ยงเจ้าไทรออฟก็ได้นะ เพราะว่าพี่เคนก็เคยเลี้ยงใช่เปล่า
ใช่แล้วเคยเล่นตอนเด็กๆนะน่ารักมากเลยไข่มันอันนี้เดียว
เอาไปโรงเรียนอีกต่างหาก <laughs> สงสารน้อง น้องยิ่งอายุสั้นๆอยู่ ไปรังแกน้องทำไมเนี่ยพี่เคน โอ้พี่เคนนี่แบบว่าโอ้ทดลองเลี้ยงสัตว์มาหลายอย่างอะเนี่ย <laughs> แบบว่าเขาเลี้ยงแค่หมาแมวเขาก็ปวดหัวแล้ว เลี้ยงแม่หวัดแม่ไหว ตอนนี้ก็เก็บกระบองเพชรไปพลางๆก่อนละกันเนาะ
เอาให้หมดมีอะไรเหมาให้หมดเฮ้ยนั่นไง
เจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยเจอแล้วพี่เคนปราสาททะเลทรายเข้าทางไหนดีอะทางข้างหน้าเลยเปล่า
ไม่เห็นมีทางเข้าเลยอะทางเข้ามันอยู่ไหนอะ
เอาก็มันเป็นปราสาทมันก็ต้องหาทางเข้าเองดี
ถ้าหาไม่ได้ทำไงอะ
นั่นเนี่ยก็เจาะเข้าตรงนี้เลยง่ายดี
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวกัน <laughs> นั่นมันกำแพงเดียว
ไม่รู้ว่าจะมีของที่เราต้องการหรือเปล่านะ
ไม่น่ามีนะพี่เคนว่าดวงเราเกลือเกลือ
เอ้ยอย่างน้อยมันก็ต้องมีของมีค่าให้เราเก็บมาแหละ
โอ้ยเมื่อเช้าพี่เคนเปิดกาชานะคอมมอนมาทั้งแผง
อ๋อขนาดนั้นเลย โอ้เขาว่าพี่เคนจะต้องเติมนะ เติมเกมนะ
โอ้ได้เติมจนหมดตัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเอา ที เอ็น ที ไปด้วยแล้วกันเนาะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยแล้วว่าเราเก็บเจ้าไทรออฟมาหมดแล้วใช่ปะเพราะว่าเก็บมาสี่ตัวก็น่าจะพอแล้วนะ เดี๋ยวไปขยายพันธุ์จากที่บ้านละกัน อันนี้ก็ได้แอปเปิลทองมาเนาะวิหนังสือ Enchant ทอขั้นสามเก็บมาก่อนละกัน โอ้ดวงตาแมงมุมก็เยอะเฮ้ยมี gunpowder ด้วยอ่ะ เก็บไปก่อนละกันเนาะเฮ้ยของดีพี่เคนมาเก็บต่อจากเขาหน่อยดี
ว้าวของเต็มเลย
เพราะว่าของเขาเต็มตัวละเดี๋ยวที่เหลือให้พี่เคนเก็บละกัน
วิดีจุง
อ๋อใช่จ้าเราออกเดินทางมาที่ป่าเบิร์ชนะคะ มันอยู่ใกล้ๆละแวกบ้านเราเองค่ะ ก็คืออยู่ข้างบ้านเราเองเนาะ มันก็จะมีเจ้าสกังค่ะ เดินเพ่นพ่านอยู่แถวนี้ เดินวนไปเวียนมานะคะ พอดีเลย เราอยากได้เอาเมือกสกังนะคะ หรือว่า เมือกตดของสกังนะคะเอาไปใส่ขวดครับยาสมุนไพรเนาะ
อ้าวจะสกังไหมตดเร็วตดเร็ว
ทำให้น้องตกใจก่อนเร็ว
เอาเร็วเร็วตกใจวะ
ตียาตียา
ตกใจวะตกใจวะ
ตีต้นหญ้าก่อนเร็วเดี๋ยวน้องจะตด
อ้าว <laughs> เพื่อนมาด้วย
น้องชอบกิน sweet berry นะน้องถึงจะออกลูกให้เรานะ
วิ่งไล่เลยเอาวิ่งไล่เร็ว
ชูการ์ไกเดอร์ก็อยากมาด้วยนะ
ช่วยกันไล่ช่วยกันไล่
แล้วน้องจะตดแล้ว
เด้ อ
อ๋อน้องตดแล้ว
ตดแล้วอ้า
โอ้โหพ่นสารพิษ
โอ้ยกลิ่น โอ้โหมีน้ำด้วยแหละ
เขาเป็นเมือกเป็นเมือกอ๋อเดี๋ยวนะไม่พอ
อย่างนี้เขาเรียกตดเปียกนะ
ไม่พอต้องเพิ่มอีกพี่เคนตามน้องไปแล้ว
แล้วเข้าไล่แล้ว
เอาน้องกลับบ้านไปเลี้ยงด้วย
ตกใจแล้วตกใจแล้ว
ยังยังอุ้ย
นั่นไงน้องตกใจแล้วโอ้โหต้นไม้
มันบอกว่าตามตื้อชะมัดเลยมาตดให้ดมซะเลยนี่
เป็นลมแปลบ
<laughs> เอามาพี่เคนเขาเมาแล้วอ่ะ
โอ้โหไม่น่าไหวนะวันนี้
เมาตดสกัง <laughs> เดี๋ยวเราต้องเอาสกังกลับบ้านนี่นะมันตดไปตลอดทางแน่เลยอ่ะ
โอ้โหขากลับนี่มันคงทรหดน่าดูเลยนะ
อาน่ามันอยู่ข้างบ้านเราเองพายเรือไปแป๊บเดียวแล้วถึงฝั่งขนูนเองนะมาเร็วพอเร็วพี่เคนก่อนที่มันจะค่ำนะมาเร็วชูการ์ไรเดอร์ก็มา
มาเร็วมาโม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 ไปเดี๋ยวพี่เคนมีข้าวให้สามมื้อเลยนะต่อวันนะมาเร็วมาเร็วมาโอ้น่ารักจุงเบย
โอ้ยอยากกิน sweet berry ใช่ไหม
ขี่หัวพี่เคนเปล่า
มาเร็วมาขึ้นเรือเร็วมาเร็วเจ้าสกังน้อยไปอยู่ด้วยกันนะมาเร็วนายจะต้องผลิตเมือกตดเหม็นให้เราบ่อยๆนะเข้าใจเปล่า
ยินดีต้อนรับสู่โรงงานนรกนะ
<laughs> มาเร็วเอาไม่กล้าลงน้ำเหรอกลัวน้ำเปล่ามาเร็วมาเร็วเดี๋ยวต้องลากมันลงทีละตัวกันเนาะ
นอนไม่ชอบอาบน้ำ
สกังมันก็ไม่ค่อยชอบน้ำอยู่แล้วแหละ
มาเร็วป้าทุกคนเดินหน้าเต็มกำลังนี่ชูการ์ไกเดอร์กำลังจะขี่หัวแล้ว
เอามันขี่หัวเลยพี่เคนมันขี่หัวได้นะถ้ากดชิปป่ะมันก็จะได้ขี่หัวพี่เคนไง
แต่ไม่น่าจะถึงบ้านนะ
โอเคสกังน้อยเออลงเรือได้แล้วนะเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนเนาะ
เอาขึ้นหัวขี่เรือทีไรนะน้องบักทุกทีเลย
เอาพี่เคนพี่เคนเอาน้องก่อนเอาน้องขึ้นหัวก่อนพี่เคน
มาเร็วมาโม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 ไปกลับกับพี่เคนดีกว่า
เคนเขาเก็บเชือกครบละโอ้ยอย่าตดได้ปะเนี่ย
โอ้ยใครตดเนี่ยโอ้โหกินโอ้ยไม่ไหวแล้ว
ว่าตดเหม็นมากเลย
โอ้ยแย่แล้วอ้าวหมู เดี๋ยวพี่เคนขออยู่ข้างหน้าเดี๋ยว
อ๋อไม่ไหวแล้วมันไปกินแบบอืม
โอ้โหอย่าแซง ได้โปรดอย่าแซงโอ้โหตดทิ้งไว้ตลอดทางโอ้โหตายแล้ว
กินรุนแรงมากเลย โอ้ยเอาน้องชูการ์ไรเดอร์เขาไปแล้ว
โอ้โห มีไอ้พ่นก็ไม่บอกอือหือกลิ่น
อ๋อเขาจะเป็นลมพี่เคน
โอ้มันเวียนหัวแล้วกัน
อ๋อมันตดไปตลอดทางไง
เวียนมาจนถึงชีวิตจริงเลยเนี่ยโอ้โหมันจะหมุนไปไหนเนี่ย
ไอ้เลิกตดได้แล้วโอ้ตดมีเหตุผลบ้างดีตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านของเราแล้วเนาะบ้านของเราอยู่ข้างหน้านะ
โอ้โห ใจคิดตดจะถึงบ้านเลยเหรอเนี่ยโอ้โห
โอ้ยอยู่ใกล้แค่นี้ยังกว่าจะพายมาถึงมันเมาอ่ะเมาตดสกังอ่ะ
ขายแค่นี้อ้อมไม่ต้องเปิดไอพ่นก็ได้อ้อมโอ้ยตายแล้วโอ้โห
แล้วยังจะตดอีก
โอ้โห <laughs> ไม่ไหวแล้ว
จะสเปรย์ไปถึงไหนเนี่ย
โหดร้ายจุงเบย
โอเคมาขึ้นบกกันไปเร็วเข้าบ้านเตรียมบ้านไว้ให้แล้วนะมาเร็วมาเร็วตามมา
ไป ไปดูรังรักใหม่ของเจ้าซะดีๆ
มันบอกว่าไม่อยากไปอยู่กับมนุษย์หรอก <laughs> อันน่าแบบได้กิน sweet berry ทั้งวันเลยนะ
เขาบอกเลยนะว่าอีกหน่อยนะเพื่อนเยอะเต็มบ้านเลยนะบอกเลย
sugar glider พี่เคนอะหายไปแล้ว
แผนการของพวกเราแล้วเราจะจับทุกอย่างที่มีในเกมนี้นะมาเลี้ยงให้หมดเลย
โอ้ยไม่ไหวหรอกพี่เคน
แล้วเปิดสวนสัตว์กันนะ
ไม่มีข้าวเลี้ยงมาเร็วเข้ามาเร็วมาเร็วมาเร็วมาแล้วล่ะเข้ามาเข้ามา
เป็นไงบ้างชอบบ้านใหม่เปล่า
ยังเข้ามาไม่ครบสองตัวเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เคนมาครบแล้วโอเคอยู่ในหลังนี้แหละ
แก้แบบแล้วแก้แบบอีกหลายรอบเลยนะเนี่ยข้างหลังนั้นมีกระจกให้ส่องด้วย
โอ้ยมันแคบไปปะเนี่ย
ชอบใช่ไหมล่ะนี่ให้อาหารด้วยนี่ไงออกมาแล้วเจ้าตัวน้อยโอ้โหอย่าเพิ่งตดนะเดี๋ยวก่อน <laughs> ดุกดิกดุกดิกน่ารักเชียว
<laughs> ออกลูกละไหนมาดูดิอ๋อตรงนี้ดูได้ใช่ตรงนี้มาแอบดูน้องได้โอ้ดูดูดูโอ้ยอยู่กันพ่อแม่ลูก
โอ้ยน่ารักเวอร์
โอเค ทีนี้เดี๋ยวเฮ้ยจระเข้ฟักไข่แล้ว
ออกมาอีกตัวแล้ว
เฮ้ยกลายเป็นลูกจระเข้แล้ว
เยอะเกิน
ทีนี้เราก็จับเจ้าไทรออฟเนี่ยมาเลี้ยงด้วยเนาะจับมาสี่ตัวนะคะเราก็จะมาลงบ่อนี้นี่แหละเพราะว่าน้องเนี่ยทนสภาวะทนร้อนทนหนาวได้ดีค่ะอยู่ในนี้อยู่ได้นานแล้วก็เดี๋ยวให้แครอทน้องกินน้องจะได้ฟักไข่นะหรือว่าวางไข่บนผิวน้ำให้เรานะคะ
อุ้ยน่ารักจุงเห็นแล้วอยากเลี้ยงอีกเลยอ่ะ
เอ้ยพอแล้วพี่เคนสงสารน้องให้น้องไปตามธรรมชาติของน้องเถอะเดี๋ยวเราไปเก็บแครอทกันละกันเพราะว่าแครอทที่เราเอาติดไม้ติดมือไปเนี่ยมันไม่ค่อยพอสักเท่าไหร่นะปลูกไว้กินได้ดีกว่า
นี่เลยไม่ต้องห่วงนะเรามีเป็นฟาร์มเลยเขาบอก
ยิ่งแบบว่าเราโยนแครอทเยอะไปเท่าไหร่น้องก็ยิ่งวางไข่เยอะไปเท่านั้นนะคะเราต้องมีแครอทเยอะนิดนึงเนาะน้องถึงจะวางไข่ให้เราหลายๆแผงนะคะอันนี้ก็ออกมาแค่แผงเดียวเองอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเลี้ยงอีกรอบนึงก็ได้นะอันนี้ก็แบบว่าให้น้องลงบ่อไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาคับยาสมุนไพรกันดีกว่ามันเป็นยากันยุงนะคล้ายๆกับกยสิบห้านะ
อันนี้เอาไปยี่เหม็นน่ะ
เราต้องใช้ตดสกังในการคับด้วยเนาะเออปกติแล้วว่าเราทายากันยุงเราจะทาที่ผิวใช่ไหมหรือว่าสเปรย์ใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยเขาให้กินเข้าไปเลยมันเป็นยาสมุนไพรนะเราจะใช้ไข่ของเจ้าไทรออฟนะคะใส่เข้าไปเนาะแล้วก็มีตดสกังค่ะใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ชามไม้นะคะออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับซุปค่ะหรือว่าสตูกันยุงนะคะก็คือซุปกันยุงนั่นแหละหรือว่าน้ำสมุนไพรกันยุงนั่นแหละเนี่ยดูดิแต่ว่าเราอย่าเพิ่งกินนะแบบเราไปถึง
แล้วจะมาจ่อทำไมเนี่ย
biome crimson สีแดงก่อนนะคะมันก็จะมียุงเนี่ยอเล็กซ์ม็อบตัวใหญ่ๆใช่ไหมเราก็รีบกินยาตัวนี้เลยยุงมันก็จะหนีเรากลัวเรานะคะเราก็สามารถฆ่ายุงได้สบายละค่ะ
โอ้โหอ้อมทำอาหารญี่ปุ่นให้ก็ไม่บอกดูสิหน้าตาเหมือนซาซิมิเลย
แล้วก็ประสิทธิภาพของยาเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณสักสิบแปดนาทีนะก็ถือว่าอยู่ได้นานโขอยู่นะ
โอ้โห วิวสวยจุง
ตอนนี้ก็อืมเราต้องหาพวก netherrack นะคะ
โอ้โอ้ญาติมาญาติมา
เออเออเฮ้ยลองใช้ของเลย
โอ้โห
เฮ้ยไม่ตายมันไม่ตาย
โอ้โหทำไมมันแรงงั้นน่ะ
มันต้องรอกลับมาอีกทีวิ creeper เหรอ Nether quartz
โอ้ตกใจหมดเลยอ่ะ
creeper Nether quartz อุ้ยฆ่า slime magma ได้สบายเลยอุ้ยทนไฟด้วย
สุดยอด
ว้าวโอ้มุมแมลงของเขานี่แบบสบายเลยอะดูดิ
โอ้ยยังเจ๋งอ่ะเดี๋ยวพี่เคนต้องทำมาใช้บ้างละ
โอ้นั่นน่ะดิทนไฟด้วยนะไม่ติดไฟด้วย
เออแต่ว่าปลาไปปลามาอย่าให้มันวนมาหาหัวพี่เคนนะ
เอ่มถ้าจะปาในนรกเนี่ยต้องระวังมันไปโดน zombie pig นะอาจจะแบบว่าเดือดร้อนงานเข้าได้นะ
ค่อยๆปานะอ้อม zombie pig มันเยอะมากเลยนะ
ใช่มันเดินวนเวียนแบบกลับไปกลับมาอยู่แถวเนี้ยนะเฮ้ยเฮ้ยไปโดน zombie pig พี่เคน
เอาเฮ้ยนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำเดียวอ้อมทำไงอ่ะโอ้โหมาแล้ว
ทำไงอะหาที่หลบก่อนเดี๋ยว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 
โอ้โห เต็มเลย
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้
จะหลบตรงไหน กลับก็ไม่ทันแล้วทำไงเนี่ย
กลับไม่ได้กลับไม่ได้มันเยอะเกิน
โอ้ตายแล้วอ้อมยอมเถอะ
ต้องต่อตัวต่อตัว
เดี๋ยวพี่เคนเก็บของให้
เอ้ยไม่หรอกนะนี่เดี๋ยวเขาต่อตัวก่อนมันก็ตีไม่ถึงเรา
โอ้โห เราจะได้ลงไหมล่ะนะโอ้โหมาเป็นขบวนเลย
แล้วเราก็ใช้มุมแมลงอะยิงอัดมันเลยนี่มาดิไม่เจอมุมแมลงอะเป็นไง
อือหือปลาอัดมาเลยเหรอ
ใช่ปาอัดมาเลย
ปลาเด้งกับข้อมือนะ
สองทีตายเลยนะ
โอ้โหยังโหด
ไงล่ะไงล่ะไงล่ะแรงพอไหมแรงพอเปล่า
แรงแรง ว้าคุ้มค่าที่ทำมาจุงเบย
นี่ดูดิโอ้ยแค่เล็งอะคลิกขวานะมันแบบโอ้โหลงไปตีให้เราเสร็จเลยดูดิโอ้โหรัวๆเร็วด้วยทันใจด้วยไงล่ะ
โหดเวอร์หมดกองเลย
ว้าเป็นไงเทเปล่า
สุดยอดแล้วข้างหน้าไม่ต้องปาดเรียกมันมาแล้วนะ
<laughs> ยังไม่ได้ลองใช้กับเจ้าเบแท่งไฟไม่รู้เป็นไงมั่งนะโอ้โหรูดของอย่างเดียวเลยแล้วก็เราต้องการ glowstone ด้วยเนาะเอาไว้ครับของคราวหน้ากันนะคะเดี๋ยวเราต้องไปตามหา glowstone ด้วยนะบนหัวแล้วก็มีข้างหน้าแล้วก็มีเนี่ยอุ้ย creeper ทองเหรอ อ๋อตัวนี้ creeper ทองคำนะเฮ้ยพอดีเลยจะได้มีทองคำเก็บเสียดายเนาะแบบว่ามันมาเกิดใน Nether ด้วยนะมันก็จะได้เป็นเศษทองอะเนาะ
เฮ้ยมันต้องมีตัว netherite บ้างนั่นน่ะ
แบบว่าเราไม่มีแบบพวก silk touch อะนะเราก็เลยแบบตอกออกมาเป็นเศษๆอะเนาะแล้วก็ nether quartz อันนี้เราก็เก็บกลับไปด้วยนะไป craft ของคราวหน้าด้วยที่เก็บไปให้หมดแล้วก็ glowstone บนหัวของเราเราก็ต้องเก็บนะ
นี่อันนี้ด้วย โอ้โห ใกล้ๆพอดีเลยดีจุง
นี่แต่เราขาดเบสแท่งไฟเรายังไม่ได้ไปเอานะเดี๋ยววันหลังเราต้องไปเอาเนาะเพราะว่าต้องใช้ในการ craft ของนี่แหละทีเดี๋ยวตอกก่อนโอ้โอ้มันสว่างตามากเลยนะ
อย่างเยอะเลยอ้ามตอกมาเลย
โอ้มันแสบตามากเลยพี่คิน
ส่งมาส่งมาส่งมาเยอะๆ
ข้างล่างก็ดูแบบแสงไฟสลัวสลัวใช่ไหมโอ้ยแต่ข้างบนนี้แบบแสบตาเหมือนกับว่าเปิดแบบไฟนีออนและหลายดวงเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ป่าคินสันกันต่อเนาะที่ป่าคินสันเนี่ยมันจะมียุงตัวใหญ่ในอเล็กซ์ม็อบเนี่ยคอยดูดเลือดเรานะเราต้องคอยระวังอ่ะละกันเอ้ย piglin นี่นะโอ้สองที่ตายสุดยอดโอ้ไม่เปลืองแรงนะเนี่ยดูดิลองเข้าไปดูดิระวังยุงนะ
ระวังยุงกัดนะอ้อมยาอ้อมมันใช้ได้จริงๆหรอ
ได้ดิเขากินยากันยุงเข้าไปแล้วเห็นไหมทางด้านขวาของเราอะ buff มันจะขึ้นเป็น buff กันยุงนะคะอยู่ได้ประมาณสิบแปดนาทีเนาะ
ที่เราเคยเจอกันมันเกาะไว้ปล่อยเลยนะ
มันไม่เกาะแล้วล่ะมันจะบินหนีเรานะเพราะว่ามันกลัวยากันยุงที่เรากินเข้าไปอะเนาะ
จริงนะไม่หลอกพี่เคนนะเนี่ยอยู่ไหนไปไหนแล้วแวบๆเฮ้ยนั่นไงอยู่ข้างบนข้างบนนี่นี่เห็นขาแวบ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหามันหนีเรามันหนีเรา เราเข้าไปใกล้มันมันก็จะบินหนีเรานะโอเคในเมื่อมันบินหนีเราใช่ไหมเราก็จะเข้าไปใกล้ๆมันเลยนะ
ๆดูดิ
ดูดิมันพยายามจะบินหนีเราอะมันมุดน่ะ
มันร้องขอชีวิตแล้วอ้อม
มันจะมุดบล็อก <laughs> มันจะมุดบล็อกแล้วก็หนีเราอะเพราะว่ามันกลัวเรามากเลยอะ
มันไม่อยากกัดเราแล้วเหรอ
เมื่อก่อนมันเห็นคนนะมันจะแบบบินเข้าใส่เลยนะมันจะมาดูดเลือดใช่ไหม
โอ้โหแล้วมันกอดเราไม่ปล่อยนะ
มันเกาะไม่ปล่อยมันจะดูดเลือดจนกว่าเราจะเลือดหมดตัวแล้วล่ะนั่นไงเจออีกตัวหนึ่งแล้วมันกลัวพี่เคนนะเนี่ยเพราะว่าพี่เคนกินยากันยุงเข้าไปอ่ะ
ไอ้นจริงก็ลงมาเลยมาเลยมากัดพี่เคนเดมากินเลือดเด
นี่เป็นไงล่ะมาดีมาดีเอ้ย <laughs> มันกลัวดูดิมันไม่กล้าเข้าใกล้เขาเลยอ่ะตีอย่างเงี้ยล่ะ
โอ้ไม่มาเลยอ่ะเหงาจุง
โอ้โอ้ดูดิไม่กล้าเข้าใกล้เขาในรัศมีเลยอ่ะ
โอ้ยาดีดีน่าไปทำอะไรสักร้อยอันนะ
<laughs> ถ้าเจอเป็นฝูงก็ไม่กลัวนะเพราะว่ามันไม่กล้าทำอะไรเราเราก็แบบฟันฟรีมันเลยเนาะ ไหนๆมา Nether ทั้งทีก็ตอกต้น crimson กลับไปหน่อยละกันเอาเห็ด crimson เก็บไปด้วยนะเถาวงเถาวันนี้ก็เก็บไปด้วยละกัน
ชีวิตดีดีไม่ต้องกลัวยุงแล้ว
แบบว่ามาจะได้ไม่ค่อยเสียเที่ยวสักเท่าไหร่นะ
ก็ยาสิบห้าทากันยุง
อันนั้นเขาทาอันนี้เรากินยาสมุนไพรเข้าไปเลย <laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็ Survival ใน mod หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสี่ ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบเอาชีวิตรอดใส่ mod แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันกุ้งกิ้งนี่นะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วล่ะบายจ้า
บ๊ายบาย